สวัสดีครับโชคเก้าชั้น FAMILY นะครับวันนี้เราก็มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้เรามาแนะนำต้นโชคเก้าชั้น ด่างนะครับออกด่าง เหลือง นะครับ ด่างลายหินอ่อนด่างเขียวอ่อนนะครับ ออกเหลืองครับใบใหม่นะครับแล้วก็ ใบนี้เขาก็มีด่าง เขียวอ่อนสลับเหลืองนะครับ ก็ ใบ นี้นะครับเริ่มเปิดชมพูเล็กน้อยนะครับ ก้านดูก้านเขาครับมีความเป็น สีแดงอมม่วงนะครับ แล้วก็ลายเส้นนะครับตรงคู่ขนานด้านข้างก็สีออกดำอมม่วงนะครับ ก็เป็น โชคเก้าชั้นที่กำลังเปิดใบนะครับเปิดใบและเปิดสีนะครับ ลักษณะด่างลายหินอ่อนนะครับ สวยงามนะครับมีความเขียวเหลืองนะครับ ต้นนี้เรามาดูรากเขานะครับ ต้นนี้รากเริ่มเยอะนะครับมีใบที่ ใบเบี้ยแล้วก็รากที่ยาวนะครับแล้วก็เริ่มที่จะยึดลงไปที่ วัสดุปลูกนะครับในกระถางนะครับ ก็เป็นต้นที่เหมาะที่จะทำการ ยกยอดนะครับ ดูรากเขานะครับ มีกระจายทุกทางนะครับ ต้นนี้ใบก็เริ่ม ที่จะกางเต็มที่นะครับ เดี๋ยวรอใบนี้นะครับใบนี้ให้เขากางเต็มที่นะครับ การยกยอดก็ต้องให้ใบเขาได้กางเต็มที่นะครับเราจะทำการ ยกยอดตรงบริเวณ โคนต้นนะครับ ดูตรงนี้นะครับ โคนต้นเขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการยกยอดนะครับแต่ต้องรอให้ใบนี้เขาโตก่อนนะครับ เพื่อ ให้เขาได้มีการ ได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะครับ แล้วก็เราก็ต้อง ดูว่า ใบนี้นะครับ มีความสมบูรณ์ แล้วนะครับถึงจะทำการยกยอดนะครับ วัสดุปลูกนะครับก็ใช้ กาบมะพร้าวสับแล้วก็มีปุ๋ยละลายช้านะครับที่ โรยไว้ ผสมวัสดุปลูกแล้วก็ กับกาบมะพร้าวสับนะครับ ดูชัดๆอีกทีนะครับต้นนี้นะครับเป็น ไม้แบล็กนะครับน่าจะเป็นไม้ที่ได้รับการเมล็ดไม้เมล็ดที่ผสมมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการยกยอดเพื่อให้เขา มีการแตกหน่อใหม่นะครับการแตกหน่อใหม่ก็อาจจะ มากขึ้นกว่าเดิมอาจจะเป็นหน่อ1 2หน่อหรือ3หน่อนะครับ ก็ไล่เรียงสลับกันไปบริเวณตาโคนใบนะครับ บริเวณโคนใบเขาจะมีตาของเขานะครับ เรา ยกยอดเสร็จแล้วเราก็ ต้อง เตรียม กระถางนะครับในการปลูกลงกระถางนะครับ แล้วก็ มีปูนแดงนะครับ เพื่อสมานแผลแล้วก็ป้องกันเชื้อราเล็กน้อยนะครับ ทาบริเวณ ตรงบาดแผลที่เราใช้มีดตัดออกมาจากต้นนะครับ ก็การยกยอดก็เป็น ขั้นตอนวิธีการหนึ่งนะครับ ที่เป็นการขยายพันธุ์ของโชคเก้าชั้นนะครับ หลักๆก็จะมียกยอดนะครับ แล้วก็มี การแยกหน่อนะครับ แล้วก็วิธีการเพาะเมล็ดนะครับ ได้จากเมล็ดพันธุ์ นำไปเพาะแล้วก็เป็นต้นเบี้ยสามารถเอาไปปลูกนะครับ แล้วก็ เพาะเมล็ดนี้จะเป็นวิธีการที่ ได้ปริมาณมากนะครับ ส่วนการยกยอดเราก็ได้เป็นต้นเดียวนะครับ แล้วก็มีต้นแม่เพื่อที่จะให้ แตกหน่อใหม่นะครับ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมโชคเก้าชั้น FAMILY เราก็มาแนะนำ สาระดีๆนะครับ วันนี้เรามาดูราก แล้วก็ดูใบอ่อนของเขานะครับ ในใบด่างต้นนี้นะครับ เพื่อรอทำการยกยอดต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับ เราก็จะนำสาระดีๆมาให้ท่านได้รับชมเป็นประจำทุกวัน วันนี้ก็ขอบคุณครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ